ส่วนภรรยาของข่อยมีนามจาว่าบุญกอบทั้งสองสอบบวกเขาเขาเอิ่นว่ากอบโกย เป็นหมู่เดียวกับเท่าโพยประแดงพานจันคำผุยพวกเท่าลุยเท่าเลื่อนพ่อเท่าท้องหัวย่อย เท่าคูลู เท่าโปทั้งเท่าตาเท่าติงกุดหัวลิงนั่นแม่นบ้านหรือสถานนั่นแม่นห้วย มีลูกสาวคนหนึ่งด้วยน้ำมันว่าบุญกองสองสามคนล้วนตัวกองกอมโกยกองกำ ยาคู่ทำหลวงตาเบิ่มอาจารย์เสริมหลวงตาอ่อนจารย์คู่ดอนบ้านติวที่ฝันคิวดอกเลือนคูน ข่อยกะเคยดันดนไปขอเลขตัวเด่นเขียนพ่อป่านตอนแมวบัดออกมาบ่เป็นก้าวโคกหินเฮาอาจารย์เหม็นหนองบัวเย็นอาจารย์กำผู้ละงำบ้านละว่าพากันเบ้าคูณสูงลาย อาจารย์ตูบอยู่บ้านค่ายไผกะว่าบ้านตาเห็นเลยบ่เป็นตาเหิมบัดออกมาผัดเศร้าเขียว ขิวพ่อปานกับมือบังไฟแสนหลวงปู่ลมดัดเจ้ามือรัฐบาลให้ลมอีกจากขังสีเลิกมัน กองสลากนั้นนามันหากบ่เป็นใจซื้อท่อใดบ่ยอมสุยสำวายุนลงสางทางผู้เมียผัดฝันเลื่อยทรงสิคือกะเลยแปร ฝันคืนเดียวแก่แปดมือแต่ป่านนั้นบ่เคืองผู้ เน แห้งเบาไปบัดแห้งยุงตำบักหงกะทนกินนายพระอินทร์บ่มีตาเทพพยดาบ่มาช่วย นับมือสวยกุดเหียนเลยสิจนอดอยากยากน้ำเลขขี่ขาพาให้ซื้อดอกบ่ไหว อีบุญกองพระเที่ยวให้พ่อกับแม่พระเที่ยวสวนขันได้ทุนคืนมาว่าสิเศร้าบาย่อมเสือ ดัดเจ้ามืออีกจากขังเอาให้พังเป็นแถบแถบคงต้องแสบขันเฮ็ดได้สิทำให้สวงมนุ ง ขอเศร้าบูอวยโค้งบทบาทก่อนปฐมอย่าจมดื้อคนฟังอีกบ่โดนสิเห็นบันเจ้าหัวลานบุญโกยเท่าสิเศร้าวังซึ่งนาที โอกาสมี กะจังมวนว่าวันไข่ สิไว้ก่อนนั่นละนาสัทธา โยม นอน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 
ฟังเด้อ ฟังได้ก็ฟังเด้อ ฟังบ่ได้ก็ฟังเด้อ คือหมอลำเขาเว้า อย่าลักหนีปัดก้นแลนแนวพระเทศบ่มีแกนเสียมันมวนแมงบางที่เจ้าอาจพาดบังดอกเม เชิญเอาจิตตวงตั้งนั้นตวงสั่งนั้นหาผล สาธุชนเจริญพรอย่าสิพากันง่วง อย่าเป็นตัวหอย ดังตัวเจ้านี้เนงบ่แม่นไทยบ้านแกงนั้นขายเข้าบาทละเกียนดอกพอ เนี่ยคันแม่นเฮาหูบ่เพียนอย่าอยากอ่านหนังสือไทยมันสิเป็นคือนิทานนั่นดังตัวเจ้าหอย ไผได้ฟังเทศคอย ถือเป็นบุญสนาวานขาดได้พบกะจังเห็นขาดได้เจอกะจังพ่อนั่นเห็นหน้ากะจังมา บุญฉันหลายล้นฟาน ขันเด่นปุ๊บเจอโยมปั๊บขลาดไอปะแตกปอจังแม่นหมอ โอ้ยดีหาย พวกเป็นตาเป็นยายนายมาเห็นบันเจ้าเท่าบ่เห็นย้ำพวกเจ้านมแม่เอ้ยอยากมีแนวไล่คุ้มออกอายุให้พวงเจ้าได้ให้เหลือไว้ผู้ละเศร้าผู้ละเศร้า ม นั่นละอยากเฝ้ามาเกิดก่อนลูกหลานหลาย อันความตายเป็นผีบ่แน่นอนดอกเด้อเจ้าอย่าเกิดว่าพวกคนเฒ่าอายุหลายสิตายก่อนมันบ่แน่บ่นอนเด็กน้อยตายก่อนผู้เฒ่าก็มีล้นนับบ่ไหวแม่นบ่ยายเอ้ย ซื้อว่าไทยบ้านดงบังอาจสิเอิดหอดไม่ที่สิเฮ็ดเฮียนเศร้าบ้านกระเดาที่ขมขมอาจเบาหวานปันตาลอ้อย คิดเบิ่งเพียงคนซื้อหน่อยแนวใดๆบ่เอิดอยากคนซื้อมากกันทุกข์ให้ได้ขอเขาเจ้าเพิ่นกินเบิ่งเปียงพอเท่าหนึ่งซื้อเท่ากินโตปัดโยงสำกกตาล คนซื้อตาลบ้านน้องโนผ้าหนึ่งโตบ่มีซ้ำ แม่ยายเอ้ยบ้านน้องอ้อยมีแต่เกบ้านดอนเคมีแต่แฮ บ้านนาดี แท้แท้นั่นเดือดเขาเกือบแม่นตายคุณโยมเอ้ย เป็นจังใดในการเทศมือนี้ก็ให้มักแน่เนยโยมเป็นจังใดในการเทศในมือนี้ไก่แถมสมภารในเด้อโยมเทศบ่ดีว่าดีมวนหูให้โยมยองยาสิพากันส่องคือลำปัวคนป่วยหาเทศรวยสิแจกกล้วยนั่นกามเจ้าผู้ละเครื่องผู้ละเครื่อง หยาบมาเด้อหยาบมานั่งไก่ไก่เบิ่งเดียกไก่ค่อยไปน้ำแม่นให้ลำนั่งทรงค่อยก็พ่อลำใดให้เจ้าลงมาเล่นมาเล่นละน้ำกันในมันมวนเด้อแม่สีเมืองเดิมนะเอาละเอ้ยในตอนนี้หันหน้าก่อนเล่งสัมเปียดเทศนิทานตอน ในตอนนี้ นะ สิเล่งก่อนนั้นละนา สารทาง ในตอนนี้ว่าให้ฟังเพราะข่าวบ่แม่นข่าวของคนตาย ขอไล่หลายยาเสียจำเอาเยื่อง เพียงเงินทองเสียทิมถือเขากินกะมากกลัวเขากินว่าเฮาคาบคนได้หนีพ้นกะแห่งดีขอให้สัวแต่ข่อยนี่พวกน้องพี่อย่าเป็นน้ำคำแต่นอนอคนแต่สอนนั่นเจ้าบ้าน บังโตการพาลมจมทะเลเลกอาวบ่าวอำผู้เอินซื่อนั่นตนข่อยเกิดอยากหวง จบคำก่อนต้นควางเห็นผัวนั่งคอยลองโอกาสเหมาะเหลือเกินที่ได้ปรึกษาตาน คือว่าเมื่อคืนนี้ข่อยนั้นฝันว่าโตตนข่อยได้ผัวแพงนอกก้นนมภูมิใจหลายอยู่บ่แล้วก็ยังยิ้มอยู่บ่ แนวว่าตัวผู้ให้ได้ผัวนมไว้ขะน้องพ้องได้ของความสุขนั้นห่วมกันบ่มองเมา ธรรมดาละควายเท่าต้องตายน้ำยาอ่อน สะอ่อนดีพ่อเท่าเอ่ยนั่นตนคอยโพดโศกแหง พอวิชัยเอ้ยฝันวันขอนสีแกงตีเก้าหนึ่งตามความฝัน ฉันนี่คนชราการแก่งอมต้องเป็นเก่านมเตี้ยวกำคอยขอรับรองว่าเป็นเนืองมึงโทเดอต้องสีทุ่มบ่ฟังเบาเฮงพุนใด โยติกาปากไปมีผัวไม่พ้นใจดี พอกะวีท้องผิดติดนิทานนี่มาแล้วความเปิงสร้างคำพวนเต่าเรื่องความฝันนั้นสากรร้อนว่าเล่านั้นพร้อมสีโสทุ่มตั้งหมื่นปลายอีวังก่อนบนท้ายยาแหนงนายเจ้าหัวลาน สันทาทายผู้เป็นชายชลายาสีพากันหอน เสียนกวนเห็นบานบทป่าพันพวมเจ้าเรียงเลียงใส่จุดบอนแม่ นทะเลงแล้ว เสียงแซม ธรรมิกถานวโรโอกาส